ใจสลายปิ่นเก็จมณีส่งโพสต์นี้ถึงน้องเจ้าคุณน้องเจ้านายเพื่อบอกแม่อยากกอดลูกแน่นๆในตอนนี้เราคงต้องให้กำลังใจปิ่นเก็จมณีและเจเจตรินกันให้มากๆหลังจากที่ถูกโยงถึงเรื่องราวว่าทั้งคู่ได้จดทะเบียนหย่ากันไปแล้วและปิ่นก็ได้โพสต์ขอกำลังใจมหาศาลหลายโพสต์หลายคอมเมนต์หลายข้อความถูกตีความออกไปมากมายคล้ายกับตอนนี้เธออาจจะกำลังเศร้าใจอยู่ไม่น้อยโดยล่าสุด 24 มีนาคม 2566 ปิ่นเก็จมณีได้โพสต์การ์ตูนใน IG Story ที่ทำเอาหลายคนถึงกับใจอ่อนใจบาง เพราะเป็นการแท็กไปหาลูกชาย น้องเจ้าคุณ น้องเจ้านาย และน้องเจ้าสมุทร โดยเฉพาะซึ่งในโพสต์นี้เป็นการ์ตูน 3 ช่อง ที่มีข้อความเล็กๆว่า ตอนนี้แม่อยากจะกอดลูกแน่นๆ แต่ทำไม่ได้ เลยขอส่งวิดีโอนี้ให้แทน โดยในคลิปนี้เหมือนกับเป็นการส่งกำลังใจให้ลูกและส่งต่อความคิดถึงไปให้ ในวันที่ลูกชายไปอยู่เมืองนอก ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งในสถานการณ์ปกติก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว และยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ทุกกระแสถาโถมใส่แบบนี้ ยิ่งทำให้ความคิดถึงทวีขึ้นเป็นเท่าตัว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ